ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมคิวซันอีกเช่นเคยนะครับผมจะพาทุกคนมาเล่นเกมค่าย PG นะครับผมมีเกมมาใหม่นะครับผมสำหรับค่าย PG ก็คือเกมโรม่านะเพื่อนๆโรม่าพลัสนะครับผมเพื่อนๆดูมีโรม่ามาอยู่ค่าย PG ด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาที่คะแนนทุน300คะแนนนะครับผมแล้วเราจะมาลองด้วยนะครับว่าเอฟเฟกต์ฟังก์ชัน แล้วกับเกี่ยวกับพวก feature ต่างๆของโรม่าค่าย PG นี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับไป ดูสิครับว่าค่าย PG นี้จะเหมือนกับสล็อตโจ๊กเกอร์ XO หรือเปล่านะครับผมเกี่ยวกับโรม่า <laughs> แค่ภาพก็สวยแล้วเพื่อนๆนะ เอฟเฟกต์เสียงใช้ได้เพื่อนๆนะฟังเสียงดูก่อนนะ เรามาที่ทุน300นะครับผมเราจะลองเล่นแบบ step ค่ายโจ๊กเกอร์เลยนะครับเพื่อนนะเปิดไปที่ bet 15ครับ แบบชิวๆนิวยอร์กไปก่อนนะ แต่ดูที่ bet ก่อนนะเดี๋ยวผมเช็ค bet ให้ดูก่อนดีกว่าเพื่อนๆ อ๋อ bet ต่ำสุดจะอยู่ที่ bet 3นะครับผมส่วนสูงสุด โอ้โห สูงสุดอยู่ที่450นะครับเพื่อนๆนะโอ้โหผมบอกเลยอนาคตมีมันนะครับผมสำหรับเกมโรม่าค่าย PG นี้นะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ bet ค่อนข้างจะต่างกันจากค่ายโจ๊กเกอร์นะเพื่อนนะ แต่เราจะเปิดไปที่ bet 15ก่อนนะครับผมเบาๆ ไปครับดูนะครับผม feature เอ็กเฟกจะเป็นยังไง มีแมวข่วนหรือว่าอะไรวะนะ โอเค โอ้โหสุดยอดเพื่อนภาพสวยมากครับ โอ้โหเต็มทรงครับเพื่อนๆอ๋อเป็น combo เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ถือว่ารายจ่ายค่อนข้างจะ แพงกว่ากันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ แต่พูดถึงมันฟันไวเกินนะเพื่อนนะ <laughs> ฟันไวเกินกว่าโรม่าอีกนะโบนัสสิลูก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์ภาพผมว่าใช้ได้นะเพื่อนนะดูโอเวอร์อลังการดีไปครับ15ยังยืนทรงอยู่ได้ โอ้โหมงกุฎลงโอ้ยมงกุฎ100เลยเหรอเพื่อน4ตัวเองนะเพื่อนๆ bet 15 4ตัวมงกุฎ100โจ๊กเกอร์จ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย เซียนโจ๊กเกอร์จ่ายเท่าไหร่วะ ไม่รู้ครับผมตามนั้นครับเมื่อ <laughs> โอเคนะครับไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ เราจะดูเอฟเฟกต์มันนะครับเพื่อนๆนะ สวยครับดับต่อครับ ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีกับเอฟเฟกต์ผมว่าใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆขึ้นมา400แล้วนะเพื่อนนะกำไรมา100คะแนนนะ เราย้ำไปก่อนนะครับผม คือเดี๋ยวเราจะเอา สูตรของโจ๊กเกอร์มาเล่นเลยนะเพื่อนนะคือไม่เข้า2รอบเราก็ขยับขึ้นเลยนะครับไปครับเรื่อยๆฮะ ผมว่าภาพสวยใช้ได้นะครับเพื่อนนะ แต่เราจะได้เห็นโบนัสหรือเปล่าวันนี้อันนี้ไม่แน่ใจสวยครับเพื่อนๆ ฟันทุกดอกนะฮะ มีโบนัสลงมาด้วยนะเพื่อนนะ มีโบนัสลงมาอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้จะได้เห็นกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนนะแต่ผมว่าน่าจะสุดอยู่นะ ไปครับ ว่ะ ขอเปิดเทอร์โบหน่อยนะเพื่อนนะมีเปล่าวะอ๋อนี่ไงมีเทอร์โบนะเพื่อนนะไปครับ ไม่เข้า2ทีเราขึ้นครับผม bet 18โชคดีหน่อยที่เป็น bet 18นะเพื่อน <coughs> แล้วก็ลงนะฮะไปครับ เต็ม อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้มันคือรูปอะไรไม่รู้นะเพื่อนนะ อะไรนะฮะ อ๋อสิงโต <laughs> สิงโตนะครับเพื่อนๆมันจะดูดีอยู่แล้วเนี่ยพูดแบบหล่อมากเลยตั้งแต่ต้นคลิปมาอะ ว่าพูดดูดีแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวเอาใหม่เพื่อนๆผมขอแอคหล่อแป๊บนึงนะอันนี้จะคือสิงโตนะครับเพื่อนนะ โอ้โหไปครับ2รอบไม่เข้าเราขึ้นนะเพื่อนนะไป โบนัสแทบมา ไปครับ bet 21แล้วนะ bet 24แล้วนะ bet 27แล้วนะ30เลยครับ โอเคครับรู้เรื่องกระเบื้องร้าวครับไม่เปิดแล้วครับเทอร์โบไปครับ โอเคฟันอยู่นะเพื่อน combo 1โอ้โห bet สูงยากนะเพื่อนนะขอ bet 15นี่แหละเพื่อนดีสุดแล้ว โอเคครับ มีต่อไหมผมยังไม่เห็น free spin เลยนะเพื่อนนะ จะมีวี่มีแววหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเพื่อนนะแต่อย่างน้อยได้มารีวิวเกมโรม่าใน PG ให้เพื่อนดูก็โอเคแล้วเนาะ ดีเลยเลยเพื่อนๆเอ้ย ยังไงเนี่ย เอ้า หลุดนะครับเพื่อนๆนะ น่าจะเกมยังไม่สมบูรณ์นะเพื่อนนะต้องรออีกประมาณวัน2วันนะเพื่อนนะถึงจะโอเคนะ แต่ผมพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์เรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างนี้ผมว่าโอเคนะครับเพื่อนๆนะ มันมีอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจเสียงเอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะครับ <coughs> เราพูดถึงรายจ่ายเกมอันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพื่อนนะยังไม่ได้ศึกษาทางโจ๊กเกอร์มาเพราะว่าสักแต่จะเล่นอย่างเดียวนะ <laughs> โอ้ยหนอค้างซะแล้วอ่ะเพื่อนๆนะเล่นไม่ได้ซะแล้วนะ ยังไงต่อเอ่ยยังไงต่อดี เฮ้ยเน็ตเราก็ไม่ใช่เน็ตอบตนะเพื่อนๆ เอาแล้ว เอาแล้ว PG เข้าไม่ได้เพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปผมกด bet หนักให้ดูเลยมา โอเคนะครับเข้าไปใหม่นะฮะ เดี๋ยวกด bet หนักเลยเพื่อนเปิด bet สักประมาณสัก30เลยแล้วกันเมื่อกี้30ไม่เข้าใช่ไหมเดี๋ยวเราลอง bet เพิ่มมากกว่า30เลยแล้วกันจะมารีวิวให้เพื่อนดูเฉยๆว่าเกมตัวเกมนี้เป็นยังไงนะเพื่อนนะ ประมาณนั้นแต่ตอนนี้มืดตึบเลยมืดตึบเลย โอ้โหอุตส่าห์ว่าคลิปนี้จะไม่ตัดไม่ต่อแล้วนะเพื่อนๆนะ นะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหกำแล้วเพื่อนๆเอ้ยกำ ตายแล้วอย่างนี้ เอาแล้วจบแล้วเพื่อนๆอย่างนี้ผมไม่ได้เล่นให้เพื่อนๆดูแน่เลยอย่างเงี้ย โอ้ตายแล้วให้ตายเทโรบิน เฮ้ยจะว่าเน็ตไม่แรงไม่ใช่นะผมว่าน่าจะเป็นระบบเกมนะเพื่อนนะเพราะมันเป็นเกมที่เข้ามาใหม่นะเพื่อนนะ บาคาร่าเลยไหมกูบัดนี้บาคาร่าลงเสร็จก็บินเลยนะ <laughs> โอ้ยจะทำยังไงเนี่ยมันเล่นถ้ามันเล่นไม่ได้อีกทีนึงนะเพื่อนนะผมจะขอพักไว้ก่อนนะแล้วมาติดตามชมดูว่าโรม่านี้โบนัสจะเป็นยังไงอะไรจะเป็นยังไงอ่ะ <coughs> คลิปนี้ก็ขอดูให้พวกเพื่อนๆดูเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์เสียงพวกเอฟเฟกต์การเข้ารายการยังไงรายจ่ายของเกมเป็นยังไงแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ประมาณนั้นนะ ผมดูทรงแล้วเกมน่าจะยังไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆนะ มันยังเล่นไม่ได้อะเพื่อนๆอ่ะเข้าได้เฉยมาเปิด bet หนักเลยเพื่อนๆนะถ้าเข้าได้นะ เกมใหม่อย่างนี้มันต้อง bet หนักซะแล้ว 4-5 เลยแล้วกัน เล่นแก้เขินไป มาไม่โดนไปครับ โอ้โห 4-5 เข้ามา15วะ เอ้า ไปครับซ้ำครับเพื่อนๆได้อีกทีเดียวนะฮะ ก็อีกทีเดียวไปเลย โอเคยังเข้านะฮะ <laughs> โอ้30เลย โอ้สวยครับมีต่อไหม โอ้โหไม่มีต่อนะครับเพื่อนนะขอ60เลยแล้วกันดอกสุดท้าย โอ้โห60เข้าเฉย สิงโตมา สิงโต <laughs> สิงโต โอเค เมื่อพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์ผมว่าใช้ได้นะครับผมเกมนี้นะครับเพื่อนนะลดก่อนนะครับลด bet ก่อนนะฮะ ลองเล่น bet ต่ำๆดูบ้างซิเผื่อจะมีอะไรตื่นเต้น เราจะได้เห็น feature หรือเปล่านะครับผมวันนี้ โอ้โหโล่จ่ายเท่าไหร่ 1.2 วายเข้าสวยครับ อีกทีเดียวนะครับผมจะได้เห็น free spin น้ำเพื่อนอีกทีเดียวโอ้โห ไม่เข้าอ่ะไปครับ ไปครับเพื่อนๆ โอเค ไม่น่ารีบกระชาก bet เลยเนาะเพื่อนเนาะ ไปครับ โอเคไม่มาเราลองขึ้น bet หน่อยโอ้ย bet 6เลยเหรอ3ไป6เลยบ่ 4.5 ไม่มีบ่ ไม่เข้าเลยเพื่อน โอเค พูดถึงนะครับผมว่านะของPG นี่คือแบบว่า ลายมงกุฎกับลาย ไอเนี่ยนักรบกับเพื่อนๆลงได้ง่ายกว่าของโจ๊กเกอร์นะ อันนี้ที่ผมรู้เลยตอนเนี้ยที่เล่นๆอยู่เนี่ยเพื่อน รู้สึกได้นะเจนสัมผัสได้นะครับผม โอเค ไปครับ สังเกตดีๆคือลายนักรบเนี่ยจะลงบ่อยมากนะเพื่อนๆนะ แต่คือลาย ถ้าเป็นสิงโตเพื่อนๆสิงโตโอ้โหไม่มา คือถ้าเกิดว่าตีไปนะคือลายพวกนี้จะลงยากเลยลายดาบลายโล่ลายองุ่นนะฮะจะลงยากนะฮะแต่ลายนักรบกับลายมงกุฎเนี่ยลงง่ายอยู่นะ โอ้วันนี้ผมจะได้เห็นโบนัสไหมเนี่ยเพื่อน นะไปครับ เอาแล้วไปครับ เอาแล้วดูดแล้วไปครับ โอ้โหเพื่อนๆโอ้ ย ไปครับ โอเคเห็นไหมมงกุฎลงง่ายมากเพื่อนๆมันมาง่ายนะเพื่อนๆมงกุฎ กับเนี่ยกับ นักรบนะครับมาง่ายจริงๆ ไปครับ โอ้โหสิงโตอันนี้น่าจะเป็นสิงโตนะเพื่อนนะ <laughs> เห็นไหมเอ้าดาบเต็ม เฉยเลย โอเคครับสวยครับอีกทีเดียว free spin ลูก จะได้เห็น feature แรกกันแล้ว <laughs> feature แรกมาแล้วนะเพื่อนๆ free spin นะเพื่อนๆนะ feature แรกมาแล้วนะ big win เฉย โอ้โหสวยครับเพื่อน เนี่ย โอเคอยู่นะเพื่อนนะเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม นะเอาโบนัสเอาไม่ได้เหรอแบบเนี้ย ไอเราก็คิดว่าได้โบนัสโอ้ย ไปครับ ไปครับเพื่อนๆ โอ้โห เหลือโบนัสนะครับที่เรายังไม่เห็นนะครับเพื่อนแต่ตอนนี้เราได้เห็น feature free spin แล้วนะฮะ เอาโบนัส เอาโบนัสได้เฉยได้ยังไงวะ เอา เฮ้ย สุดว่ะเพื่อนเจอแล้วโบนัสนะได้ feature โบนัสแล้วนะ เลือกดาบเหมือนกันนะครับเพื่อนนะเลือกดาบเหมือนกันนะครับ โล่โอ้โห อ๋อได้เท่ากัน ดาบครับ เอ้าไม่โดน โอ้โล่ มาครับอีกทีหนึ่งนะครับกลางครับดาบโล่วัดสั้น โบนัสเข้ายังไงผมยังไม่รู้เลยนะเพื่อนนะ อ๋อโบนัสมีโบนัสใน free spin ด้วยนะครับเพื่อนนะ ถือว่าโอเคนะครับผมโบนัสใน free spin นะครับเพื่อนๆนะป่ะเดี๋ยวเราไป bet 6กันเลย โบนัสก็จะแบบคล้ายๆกันนะครับผมคือการเปิด สุ่มเอา3ตัวนะเพื่อนนะว่ามันจะเข้าตัวไหนตัวไหนมีเหมือนกันมีโล่มีดาบนะครับ ไปครับ ไปครับ โอเคทีนี้เพื่อนๆได้เห็นทุก feature แล้วใช่ไหมครับ เห็นแล้วใช่ไหม free spin นะฮะแล้วก็โบนัสนะครับผมว่าเป็นยังไงนะต่อไปก็ตาผมแล้วล่ะมาจัดหนักจัดเต็มเลยกู้หมดเวลาแล้ว มาครับจังหวะนี้ โอเคไม่จ่าย โอเคมาสิงโตมานี่ สิงโตมาจริงด้วย มาครับเพื่อนๆมีต่อไหมดาบ โอ้โหสุดว่ะ ผมบอกคำเดียวว่าสุดมากเลยเพื่อนปะ เบส18มีไหม ทีเดียวเลยเพื่อน โอเค <laughs> ก็โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้อันนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ อีกหน่อยน่าจะ cast เกมนี้บ่อยนะเพราะมันเป็นโรม่าเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีการเล่นทรงเล่นสูตรเล่นอะไรต่างๆนะครับผมเพราะผมเก่งอยู่แล้วเกี่ยวกับสายโรม่านะมันเป็นธรรมดานะผมคือโนวันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคิวซันด้วยนะครับผมถ้าอยาก ได้ยินเสียงอันไพเราะอย่างนี้ของกระผมนะครับที่จะมาเล่นเกมให้ทุกท่านได้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปยังไงก็สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงใช้ได้